สวัสดีค่ะ พบกับรายการตื่นเช้าเล่าหนังกันเหมือนเดิมนะคะ เช้าๆแบบนี้เรามาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์ในบ้านเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีความเคลื่อนไหวของภาพยนตร์รักโรแมนติกโปรเจกต์ยักษ์ส่งความสุขแห่งปีฝีมือการกำกับของผู้กำกับอย่างคุณยอดเลิกชัยพวงเพชรกับภาพยนตร์เรื่องสคส สวีทตี้นั่นเองค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของคน สิบเอ็ด คนที่ต่างเชื่อกันว่าทุกๆ คนอยากได้ใครสักคนที่เรารัก ใครสักคนที่รักเรา ใครสักคนที่พึ่งพาได้ และใครสักคนที่สามารถทิ้งตัวและหัวใจไว้กับเขาได้ ซึ่งเป็นเรื่องราวโรแมนติกโรแมนติกทั้งหมดนี้ก็ได้เริ่มขึ้นในคืนวันคริสต์มาสอีฟและจบลงในคืนวาเลนไทน์แต่จะโรแมนติกขนาดไหนต้องไปติดตามชมกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวย่อๆของภาพยนตร์เรื่องสคส สวีทตี้นะคะ แล้ววันนี้ทางรายการก็มีข่าวคราวของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวต้องอดใจรอกันสักครู่นะคะ ตอนนี้ไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการตื่นเช้าเล่าหนังกันในเบรกหน้าค่ะ
ตื่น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 เช้าเล่าหนังตื่นเช้าเล่าหนัง
กลับมาในเบรกนี้นะคะ อย่างที่ได้เกริ่นกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราจะมาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของภาพยนตร์รักโรแมนติกโปรเจกต์ยักษ์ส่งความสุขแห่งปีกับภาพยนตร์เรื่องสคส สวีทตี้ซึ่งเป็นผลงานล่าสุดของค่ายหนังอย่าง เอ็ม สามสิบเก้า ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ทุกคนก็ตั้งใจที่จะมอบให้กับทุกๆ คนในช่วงส่งท้ายปี ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ ไม่ต้องสืบเลยค่ะว่าคืออะไร ก็เจ้าน้องน้ำหรือวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่นั่นแหละค่ะ แต่หนังเรื่องนี้ถึงแม้จะมีวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่เกิดขึ้น พวกเขาก็ยังเดินหน้าถ่ายทำตาม plan เดิมที่วางไว้ แม้นักแสดงและทีมงานหลายคนจะโดนผลกระทบในครั้งนี้ก็ตาม เพราะทุกคนตกลงกันแล้วว่าจะผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปด้วยกัน และจะแก้ปัญหาพร้อมๆกัน ทั้งหมดนี้ก็ตั้งใจเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมในวันปีใหม่ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับคนไทยในทุกๆ พื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยได้หายเศร้า ด้วยความบันเทิงที่ตั้งใจสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ โอ้โห ได้ยินแบบนี้แล้วต้องขอปรบมือให้กับผู้กำกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยจริงๆนะคะเนี่ยเพราะไม่ว่าน้ำจะท่วมแค่ไหนก็ไม่เคยท้อไม่เคยถอยกันเลยทีเดียว ซึ่งผู้กำกับอย่างพี่ยอดเลิกชัยพงษ์เพชรเองนะคะ ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ ซึ่งพี่ยอดผู้กำกับร้อยล้านคนนี้ก็ออกมาบอกว่าก่อนที่น้ำจะท่วมเรามีนักแสดงนำ สิบเอ็ด คน รวมถึงนักแสดงร่วมรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นักแสดงตลกที่ตั้งใจมาร่วมสนุกในโปรเจกต์นี้ โดยในแต่ละวันในการทำงานก็ต้องใช้พลังกันมากมายอยู่แล้ว และพอมาเจอกับน้ำท่วมเนี่ยเหมือนกับเราทุกคนต้องยิ่งสร้างพลังให้กันและกัน ให้กำลังใจกันมากกว่าเดิมอีกร้อยเท่าเลยละค่ะ เพราะเมื่อน้ำยิ่งเข้าใกล้มากเท่าไหร่มันก็เหมือนกับว่าเราต้องกระชับพื้นที่ในการทำงานครั้งนี้มากขึ้นด้วยเช่นกัน แต่นักแสดงทุกคนก็สปิริตเกินร้อยมากๆ ไม่มีใครคิดจะถอยใจสู้กันมากๆ บางคนถึงกับย้ายบ้านมาอยู่ใกล้ๆกอง เพื่อที่จะได้ plan การมาถ่ายหนังได้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ และเมื่อเห็นแบบนี้แล้ว พอมันเป็นแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ผมมีความสุขและอยากจะทำงานมากขึ้นไปอีก ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์รักโรแมนติกโปรเจกต์ยักษ์ส่งความสุขแห่งปีกับภาพยนตร์เรื่องสคส สวีทตี้ซึ่งกำลังจะเข้าฉายแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ